คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ ผมทิวนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการพัตนะครับผม หลายคนที่เจอปัญหาพัตตบหรือว่าพัตเปิดนะครับ พัตหน้าไม้ไม่ square เราก็จะมามีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ มาดูกันครับ เราจะใช้ลูกกอล์ฟแค่ 5 ลูกนะครับผมในการฝึกซ้อมอันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับอาจจะไม่ต้องซ้อมไกลมากครับ ประมาณสักพัตเตอร์หน่อยๆก็ได้ครับ สองลูกแรกนะครับ เราจะวาง ให้กว้างกว่าพัตเตอร์นิดเดียวครับ นี่อย่างนี้ครับ ไม่ต้องเยอะครับ นิดเดียว โอเค แล้วสองลูกต่อไป แคบกว่าเดิมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก่อนอื่นเราจะซ้อมก่อนนะครับ สวิง ซ้อม routine ก่อนครับ เห็นนะครับ ไม่โดน โอเค นี่นะครับ นี่นะครับทำเหมือนซ้อมนะครับ เรามาลองดูของจริงกันนะครับ แค่นี้แหละครับ เพื่อนๆนักกอล์ฟลองไปซ้อมใช้เทคนิคนี้กันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ